อุดร แล้ววัดไหนอ่ะ มาจากมาสายบ้านเฮาบ่ ไปกินมาแต่ไหนบ่ ว่าตัวเมาได้ปานนี้อุ้ยประทับใจเจ้าของเขาเสีย
บอกว่าคิดว่ามันไปเทศแต่เงินหลายแล้วมาซื้อเหล้ากิน
ว่ามันเป็นตะเกียบเตรียมถุงอยู่ดิ โอ้ย
เห็นแล้วยางมาตะเวน
ไม่แกอยู่อุดร เออ มามามาเดเจ้ามาเดนี่ คันว่าเดือนเดือนทุดงมากกว่าเสียดอก
อยู่ตรงนี้เลยขอพรรษาอยู่
สถานะเดิมอยู่อุดรว่ะ
ปัจปัจจุบันไปจำวัดอยู่ไสนี่
อุปสมบท
พวกละพี่หอดกระเป๋าสามใบ
ไม่มีหมู่ไม่มีบ้านเลขที่อยู่ถนน
มันเจ้าไปกินว่าจะได้บ่เมาขักเมาเดียวแต่โอ้ย เมาได้ปานนี้กูนี่คือประทับใจเจะควางเขาเดียว ไม่กินเหล้าขวดใดล่ะเหรอ
ขวดได้ก็เมากันกิน นั่งเอาหำเนี่ยพระ เอามาเอาหำไปคนเบิ้งให้ท่าน ไอ้มันโควิดซ้ำบ่บัว เข้ามาก็เลยไอ้ เรื่องเก็บไว้ เมียบ้านเอาไว้เด้อเดี๋ยวคอยออกมา
ไปกินเหล้าหยังคือเมาเหล้าเหล้าสีเหล้าขาวนี่ ฮะ เจ้าไปกินเหล้าสีเหล้าขาวนี่
สายตรวจออกมาแล้ว
ค่ะค่ะ